สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับเราจะมาส่งท้ายกันด้วยมือถือราคาน่าซื้อนะครับสำหรับ Oppo A77s นะครับซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของสเปคนั้น Oppo A77s รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.56 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านนะครับชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 680 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 นะครับหน่วยความจำให้แรมมา 8 ROM ให้มา 128 แบตเตอรี่ 5,000 นะครับชาร์จไวได้ 33 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับสีมี 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีทองนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับส่วนในเรื่องของราคา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A77s นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 30 มีนาคมปี 2023 ไปดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับขายโดยทาง Oppo Official มาขายผ่านทางแอป Lazada นะครับเป็นร้าน LazMall ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Oppo A77s RAM 8 ROM 128 นะครับซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยมูลค่า 699 บาท จากราคาปกติ 8,999 นะครับลดราคาเหลือเพียง 7,999 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถผ่อนได้เขาให้ผ่อน 6 เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,333 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ Oppo A77s RAM 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 8,999 บาท ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 7,599 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ แล้วก็พิเศษถ้าเราซื้อร้านนี้มีคูปองลดสูงสุดให้ถึง 300 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีของแถมให้เป็นแท่นวางมือถือนะครับ ก็ต้องบอกว่าลดราคาเยอะจัดเต็มมากๆสำหรับร้านนี้ ซึ่งก็ยังมีของแถมให้ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับ Oppo A77s นะครับ RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate 90 Hz นะครับ ขายโดยทาง Lazada Super X Phone จากราคาปกติ 9,999 บาท ก็ลดราคาเหลือ 8,400 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ Oppo A77s จาก Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน Oppo A77s ขายโดยทาง Oppo Official นะครับ แรม 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 9,999 บาทนะครับ ลดราคาเหลือเพียง 7,999 บาทเท่านั้น มีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็น gift box จากทาง Oppo วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ลด 6%เป็นโค้ดสำหรับการรับเงินคืน มีให้เลือก 2 สีนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ Oppo A77s RAM 6 ROM 128 GB เครื่องใหม่ศูนย์ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 7,690 บาทถึง 8,490 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Oppo A77s RAM 8 ROM 128 GB ซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นราคาเริ่มต้นที่ 7,190 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทาง หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ รวมไปถึงยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมี 2 สีนะครับ สีส้มแล้วก็สีดำสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A77s นะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างสำหรับการซื้อ Oppo A77s นะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูราคาล่าสุดกันนะครับว่าค่ายไหนมีราคาที่น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นกันที่ค่ายแรกเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ Oppo A77s นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษทั้งการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 3,990 บาทเท่านั้น เมื่อท่านไปย้ายค่ายนะครับ หรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 720 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,600 บาทเท่านั้น โปร 599 นะครับ โปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ซื้อได้ที่ราคา 5,990 บาท ก็คือเราจ่ายในวันที่ซื้อเครื่องเพียงแค่ 5,990 บาท ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยนะครับ ทั้ง 2 โปรจะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Oppo A77s RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีส้ม ราคาเครื่องเปล่านะครับ จากราคาปกติ 9,999 บาท ก็ลดเหลือเพียง 7,999 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของทาง AIS นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 4,399 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้น บางแพ็กเกจก็ไม่มีนะครับ ส่วนโปรที่ 2 ก็จะเป็นโปร AIS Hot Deal นะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ใช้งานมากกว่า 1 ปีขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 4,399 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่จะย้ายค่ายมาใช้ AIS นะครับ เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ที่ราคา 4,399 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,000 นะครับ แล้วก็สุดท้ายโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทาง AIS นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 4,399 บาท แล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ 1,000 บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปซื้อเครื่องเปล่าได้ราคาปกตินะครับ 7,999 บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A77s จากทางด้านค่าย AIS นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 4,399 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ ตอนนี้ Oppo A77s สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น Oppo A77 5G แต่ว่าราคาน่าสนใจนะครับ ซื้อได้เพียงแค่ 2,299 บาทเท่านั้น มีรายละเอียดของโปรเน็ตมาให้ดูนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกนะครับ ก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 2,299 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 4,299 บาทเท่านั้น สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด 350 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ราคา 4,489 บาทนะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 5,989 บาท หรือว่าประมาณ 6,000 บาทนะครับ สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ 80 กิกนะครับ ค่าโทรให้มาทั้งหมด 300 นาที ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับโปรลดราคาส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับ Oppo A77s มือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ สั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดของราคา แล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ